ตอนนั้นชนาธิปได้รับคำแนะนำนะครับว่าลองไปที่พณิชยการราชดำเนินดูสิเพราะว่าเปิดคัดตัวอยู่นะครับตัวเล็กนิดเดียวครับมาจากสามพรานทักษะดีใจถึงแต่ว่าตัวเล็กไปหน่อยแต่ทีนี้นะครับคนเราครับมันมีของนะครับก็ชนาธิปเองแม้ว่าจะตัวเล็กซึ่งปัจจุบันยังตัวเล็กกว่าใครเพื่อนเลยนะครับลองคิดดูว่าตอนเป็นเด็กมันจะตัวเล็กขนาดไหนแต่เขาว่ากันว่าในวันนั้นสู้สุดชีวิตเลยนะครับถึงขั้นว่าโอเคคนที่คัดก็มองว่าเอาวะดึงเอาไว้เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ลองให้โอกาสไปเสริมสภาพร่างกายสักหน่อยซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยล่ะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดินแดนบอลไทยนะครับกับผมตั้มพันศิษย์วิชยาคุปนะครับเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้จะนำมาบอกเล่ากันที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนักเตะทั้งในอดีตและปัจจุบันจะเป็นไทยจะเป็นเทศเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยมีอะไรเกิดขึ้นเล่ากันที่นี่เลยครับคิดไซโค้ง Think Curve ครับนับตั้งแต่ที่ผมมาประจำการที่นี่นะครับนี่จะเป็น อี พี แรกเลยครับที่ผมจะบอกเล่าเรื่องราวของสถาบันการศึกษานะครับครั้งหนึ่งครับที่นี่เนี่ยผลิตนักฟุตบอลชื่อดังมากมายเลยนะครับและเชื่อว่าในบรรดาสถาบันลูกหนังขาสั้นระดับตำนานจะมีชื่อของพวกเขาอยู่ครับนี่คือสำเภาม่วงฟ้าพาณิชยการราชดำเนินครับที่นี่นะครับคนที่ติดตามฟุตบอลเด็กฟุตบอลนักเรียนรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าถือเป็นโรงงานถือว่าเป็นตักกศิลาที่ผลิตนักฟุตบอลดีๆชั้นนำมากมายประดับวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องเลยละครับว่าแต่เรื่องราวของสถาบันแห่งนี้จะน่าสนใจขนาดไหนนะครับสำเภาม่วงฟ้าแห่งนี้ผลิตแข้งทองประดับวงการไปมากมายขนาดไหนตลอดทั้ง อี พี นี้เล่าเรื่องเรื่องนี้แหละครับก่อนที่เราจะลงลึกเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยนะครับวันนี้เราอยู่กับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับซึ่งทางช้างเองก็เป็นผู้สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยนะครับทั้งระบบตั้งแต่เยาวชนมาเลยนะครับไล่มาสโมสรไทยลีกทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับต้องขอขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกิจกรรมดีๆครับมีให้เลือกชมอีกมากมายเลยนะครับไปตามชมกันที่ Facebook ช้างเวิลด์ด้วยนะครับ หากเราจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ของทีมฟุตบอลพณิชยการราชดำเนินนะครับคงต้องพูดถึงคีย์แมนบุคลากรคนสำคัญครับนั่นก็คืออาจารย์พยงขุนเนนครับอาจารย์ลูกหนังที่เริ่มต้นคุมทีมลูกหนังจากการที่เขาต้องการสร้างเด็กช่างให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับก็เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นที่โรงเรียนช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพในเวลานั้นนะครับก่อนจะย้ายมาเป็นโรงเรียนพาณิชยการราชดำเนินครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นอาจารย์อยู่ที่ช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพครับแล้วก็ต้องเอาพวกเด็กช่างเนี่ยมาหากิจกรรมทำกันก็เลยเอามาซ้อมฟุตบอลกันนะครับเพราะเห็นว่าพวกนี้เนี่ยกำลังมันเหลือครับแล้วเด็กวัยรุ่นน่ะแหมพอแรงมันเหลือไม่มีอะไรให้ทำเดี๋ยวมันก็ไปตีกันนะครับอาจารย์แกก็เลยนัดเอาเด็กกลุ่มนี้นี่นะครับเอาไปซ้อมกันที่ ตรงการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะครับซ้อมกันไปหลบไปแอบซ้อมกันเองบ้างอะไรบ้างสมัยนั้นนะครับเรื่องระเบียบการเข้าออกสนามมันก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ก็เลยเป็นโครงการที่เกิดขึ้นได้นะครับซ้อมกันไปสักพักนะครับก็มีฟุตบอลรายการพิเศษติดต่อเข้ามานะครับเนื่องจากว่าเห็นเด็กช่างกลุ่มนี้ของอาจารย์เนี่ยมาซ้อมกันอยู่นะครับก็เลยมาถามว่าส่งทีมแข่งขันเลยไหมโดยเป็นทีมกีฬานักเรียนของกรุงเทพมหานครนะครับก็เชิญไปเล่นฟุตบอลรายการนั้นครับซึ่งตอนนั้นน่ะทีมของอาจารย์แกโนเนมมากๆเลยนะครับเป็นทีมเด็กช่างทีมเดียวเลยในรายการแข่งขันแต่พอไปเล่นแล้วเนี่ยกลับสู้ทีมดังๆได้นะครับไม่ว่าจะจับเจอกรุงเทพคริสเตียนนะครับวัดสุทธิแล้วก็ได้เจอกับอาจารย์ไพบูลย์พันชาตรีนะครับที่เป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่แล้วก็เป็นหัวหน้าทีมกีฬาตอนนั้นก็เลยมาชักชวนนะครับให้ตัวของอาจารย์พยงเองเนี่ยไปทำงานที่พาณิชยการราชดำเนินนะครับเมื่อมาพิจารณาคำชวนมันตรงกับสิ่งที่ตัวอาจารย์พยงต้องการอยู่แล้วนะครับการตบปากรับคำก็เกิดขึ้นครับมองในแง่บุคลากรนะครับนอกจากอาจารย์พยงแล้วเนี่ยพาณิชยการราชดำเนินเนี่ยมีขุนพลลูกหนังอีกหนึ่งท่านที่เหล่าคนติดตามฟุตบอลนักเรียนรู้จักกันนะครับทำหน้าที่คุมทีมชุดสิบแปดปีนั่นก็คืออาจารย์เหมาครับกมลสุวรรณเจริญนะครับที่เป็นรุ่นพี่ของอาจารย์พยงที่มสวพละศึกษานะครับถือว่าเป็นที่ปรึกษาในการทำทีมชุดแรกเลยครับในตอนนั้นน่ะนักเตะที่น่าสนใจของพณิชยการราชดำเนินนะครับก็มีอย่างธรสรภูมินะครับเทิดศักดิ์ใจมั่นซึ่งอาจารย์พยงเองก็มีส่วนในฐานะทีมงานสตาฟโค้ชของทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่านักเตะจะมีเกรดมีดีกรีเพียงใดนะครับแต่การเข้ามาทำทีมในช่วงแรกๆของอาจารย์พยงเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่เราเห็นหรือว่าที่คาดเดานะครับด้วยความที่ว่าโรงเรียนเป็นสายอาชีวะมีภาพลักษณ์แบบนั้นการถูกด้อยค่ามากกว่าสายสามัญก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นแหละครับโดยในช่วงดังกล่าวที่เป็นช่วงตั้งไข่นะครับอาจารย์แกเล่าให้ฟังว่าห้าปีแรกเนี่ยทางโรงเรียนมีทุนให้จริงนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับเบ็ดเสร็จต้องมาคอยจับจ่ายต้องมาคอยเหมือนกับว่าดูแลงบตรงนี้เนี่ยหานักฟุตบอลที่ได้ทุนจริงๆอ่ะก็แค่ครึ่งเดียวครับหรือว่าประมาณสิบคนเท่านั้นเองที่เหลือต้องมาคัดเลือกเด็กภายในโรงเรียนนะครับที่เตะบอลบางคนก็เตะไม่ค่อยเป็นเตะไม่ค่อยเก่งแต่ว่าอาศัยว่าชอบแล้วก็มีความพยายามนะครับจนสามารถคลุกเคล้าแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นทีมได้ครับโดยเด็กรุ่นแรกๆนะครับในการเข้ามาปั้นทีมตอนนั้นเนี่ยก็มีหลายคนที่โด่งดังนะครับนอกจากเทิดศักดิ์ใจมั่นกับธรสรภูมิแล้วก็มีอย่างนันทวัฒน์ทองมลิวันนะครับซึ่งอาจารย์พยงเองแกบอกว่าคนคนนี้เนี่ย เห็นมากตาแล้วก็พยายามดันขึ้นมาสู่ทีมเลยนะครับอาจารย์พยงแกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีรุ่นของนันทวัฒน์ทองมลิวันนะครับที่ดึงเข้ามาเล่นด้วยกันแต่หลักๆเนี่ยก็คือพยายามเอามาเนี่ยนะครับนักเตะที่สร้างมานักเตะที่หามาเนี่ยเอาไปทำงานร่วมกับทีมของอาจารย์กมลนะครับแต่หลักๆเนี่ยตัวอาจารย์พยงจะดูรุ่นสิบหกปีตอนนั้นเด็กจะต้องเป็นรุ่นที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับพวกตัวดังๆก็มีอย่างชูศักดิ์ศรีภูมิอาทิตย์ยศยอดที่อยู่ในทีมชุดนั้นนะครับแล้วก็ด้วยความอดทนครับด้วยการทำงานร่วมกันอย่างดีระหว่างอาจารย์กมลกับอาจารย์พยงเนี่ยก็มีส่วนช่วยสำคัญเลยนะครับทำให้ทีมทีมนี้มันค่อยๆแข็งแกร่งและเป็นที่ยอมรับในฐานะของทีมชั้นนำของวงการฟุตบอลนักเรียนณขณะนั้นขึ้นมาได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเหมือนโชคจะเข้าข้างครับเพราะว่าเวลาผ่านไปมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของนโยบายนะครับว่าใครก็ตามนะครับที่ได้แชมป์ฟุตบอลอาชีวะเนี่ยเขาจะให้มาเล่นฟุตบอลในกรมพละศึกษาประเภทกเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็สู้อย่างเต็มที่เลยครับในฐานะของการแข่งขันฟุตบอลอาชีวะแล้วก็ได้แชมป์จริงๆด้วยนะครับหลายๆคนในทีมนั้นก็เติบโตอยู่ด้วยกันนี่แหละครับเจอกันตั้งแต่ยังไม่เก่งเจอกันตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วก็สู้กันมาทำให้ตอนนั้นเนี่ยเลื่อนชั้นหมดเลยนะครับมาอยู่ในชุดกอหมดไม่ว่าจะเป็นรุ่นสิบแปดปีหรือว่ารุ่นสิบหกปีนะครับ นักเตะก็เริ่มจะโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีตัวตายตัวแทนเข้ามาสานต่อกันชื่อที่ตามๆมาในระยะหลังนะครับก็จะมีอย่างธนสิทธิ์ทองอินรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับวิมลจันทร์คำวุฒิยาหยองเอ็นครับพีรทัศน์โพเรือนดีนิรุตสุรเสียงนะครับรวมไปถึงยุคที่สร้างชื่อขึ้นมาดังมากๆเลยครับอนุชากิจพงศรีนะครับดัชกรทองเหลาไล่มาจนถึงนักเตะที่ยังโดดเด่นในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจชนาทิพย์สงกระสินหรือว่าเจนรบสำเภาดีชื่อทั้งหมดนี้ล้วนผ่านการดูแลจากพณิชยการราชดำเนินมาตลอดนะครับจากผลงานที่เล่ามาของทัพสำเภาม่วงฟ้าเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆทีมเริ่มหันมามองแข้งเหล่านี้นะครับจนกระทั่งยุคหนึ่งเนี่ยทีมในระดับไทยลีกเข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับก็เพราะว่าเชื่อมั่นในกระบวนการสร้างทีมนะครับซึ่งนั่นถือว่าเป็นการยืนยันถึงคุณภาพยุคทองของพาณิชยการราชดำเนินนะครับเรียกได้ว่าในบรรดาฟุตบอลขาสั้นทีมทีมนี้ต้องมองครับประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับหนึ่งในสโมสรที่เข้ามาเป็นพันธมิตรนะครับก็จะมีอย่างสโมสรตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เข้ามาร่วมสนับสนุนครับแล้วก็เรียกตัวของอาจารย์พยงเองเนี่ยไปช่วยในฐานะสตาฟโค้ชเพราะว่าในตอนนั้นนะครับทีมสโมสรตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเวลาเก็บตัวเนี่ยก็จะมาเก็บตัวที่พณิชยการราชดำเนินนะครับแล้วพอมีทีมเยาวชนก็จะให้ ทางด้านของโรงเรียนเนี้ยร่วมดูแลกันไปเลยนะครับมีการเซ็นสัญญากันด้วยนะครับนั่นก็คือ เอ็ม โอ ยู เซ็นกันอย่างเป็นกิจจลักษณะนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็แทบไม่ได้อะไรเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางทีมเองก็มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะอย่างน้อยนะครับเงินสนับสนุนที่เข้ามาปีละหลักแสนเนี่ยก็ยังพอที่จะช่วยการเติมเต็มเวลาที่โรงเรียนเองขาดเหลืออะไรอย่างน้อยเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับเวลาที่ทีมเองขาดเหลืออะไรเนี่ยก็ยังพอเอาไปใช้ได้หรือน้อยที่สุดเลยก็เป็นสวัสดิการให้กับตัวเด็กผู้เล่นเองนั่นแหละครับในเวลาต่อมานะครับหลังจากที่สโมสรตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะยุติบทบาทไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแต่ชื่อของพณิชยการราชดำเนินเนี่ยดูจะขึ้นหิ้งไปแล้วนะครับทำให้มีหลายๆทีมเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรมากมายเลยนะครับก็มีทั้งราชประชาธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็สโมสร บี ซี เทโรศาสนะที่เชื่อมั่นในสถาบันผลิตผู้เล่นเยาวชนทีมนี้ก็เข้ามาให้การสนับสนุนนะครับและด้วยผลงานที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนมาอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างผู้เล่นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทำให้ชื่อของอาจารย์พยงแล้วก็พณิชยการราชดำเนินกลายเป็นที่ยอมรับนะครับที่แม้แต่ตัวของอาจารย์เองก็ยังได้รับฉายาว่าเป็นนักปั้นมือทองในเวลาต่อมาตัวอาจารย์เองเนี่ยมองย้อนกลับไปนะครับว่าการได้รับโอกาสจากทางโรงเรียนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเรื่องของการพึ่งพากันครับไม่ต่างอะไรกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับเพราะอย่างน้อยโรงเรียนสมัยนั้นอยากได้ใครก็ได้นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวของโรงเรียนเองอยากจะได้นักเตะคนไหนก็สามารถดึงมาร่วมทีมได้นะครับแต่กับผมครับพอเวลาไปเจอตัวดีมีแค่ไหนก็เอามาไม่ได้นะครับเพราะว่าคุยกันแล้วไม่สามารถจะต่อยอดซึ่งกันและกันได้ก็เลยต้องอาศัยวิธีปั้นอย่างเดียวนะครับจนเป็นที่มาของผู้สื่อข่าวก็เลยยก ตำแหน่งนักปั้นมือทองตรงนี้ให้แล้วถ้าเกิดถามว่าในช่วงหลังๆเนี่ยนักเตะที่เหมือนกับว่าจับต้องได้ว่าปั้นขึ้นมาแล้วดีเหลือเกินใครกันนะครับที่ผ่านสถาบันนี้แน่นอนครับต้องเป็นเจ้าซุปเปอร์จิ๋วเด็กคนนี้แหละครับเด็กตัวน้อยจากสามพรานนะครับที่ยังคงโดดเด่นและเชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่นักฟุตบอลอาชีพไทยเคยมีเลยนะครับนั่นก็คือชนาธิปสงกระสินครับแน่นอนครับคนต้นเรื่องอย่างอาจารย์เองก็ยังเล่าให้เราฟังต่อนะครับว่าการพบเจอเจ้าเจเนี่ยตอนนั้นนี่ก็เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับแล้วก็ช่วงหลังผัดมาเนี่ยก็ไปมองหาที่คัดตัวก็เลยไปคัดตัวกันที่อัสสัมชัญธนบุรีปรากฏว่าไม่ตรงกับที่ตอนอัสสัมธนเนี่ยเขาอยากได้นะครับนั่นเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขามองในเรื่องของผู้เล่นที่มีรูปร่างมีหน่วยก้านดีซึ่งชนาธิปไม่ผ่านแน่ๆนะครับตอนนั้นชนาธิปได้รับคำแนะนำนะครับว่าลองไปที่พิชการราชดำเนินดูสิเพราะว่าเปิดคัดตัวอยู่นะครับโดยทางด้านคนที่แนะนำเนี่ยก็คืออดีตนักเตะในยุคบุกเบิกของพณิชการราชดำเนินนะครับก็คือธรสรภูมิเนี่ยก็ติดต่อผ่านโรงเรียนมาด้วยนะครับว่า อยากจะให้ดูเด็กคนหนึ่งนะครับตัวเล็กนิดเดียวครับมาจากสามพรานทักษะดีใจถึงแต่ว่าตัวเล็กไปหน่อยฝากอาจารย์ช่วยพิจารณาสักนิดหนึ่งนะครับว่าพอไปได้ไหมถ้าทีนี้นะครับคนเราครับมันมีของนะครับก็ชนาธิปเองแม้ว่าจะตัวเล็กซึ่งปัจจุบันยังตัวเล็กกว่าใครเพื่อนเลยนะครับลองคิดดูว่าตอนเป็นเด็กมันจะตัวเล็กขนาดไหนแต่เขาว่ากันว่าในวันนั้นสู้สุดชีวิตเลยนะครับถึงขั้นว่าโอเคคนที่คัดก็มองว่าเอาวะดึงเอาไว้เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ลองให้โอกาสไปเสริมสภาพร่างกายสักหน่อยซึ่งก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยล่ะครับย้อนกลับไปช่วงเวลานั้นนะครับอาจารย์พยงแกบอกว่าตอนที่เห็นเจชนาธิปเนี่ยมาคัดตัวเนี่ยก็เห็นเลยครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีพรสวรรค์มีความสามารถนะครับรู้สึกไม่ต่างอะไรกับตอนที่เห็นดัสกรทองเหลาตอนเด็กๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ลืมนะครับที่จะไปย้ำกับโค้ชว่าหลังจากซ้อมเสร็จเนี่ยอย่าลืมให้ชนาธิปเนี่ยไปโหนบาร์ด้วยไปเล่นเวทด้วยเนี่ยจนมีคนแซวเลยนะครับว่าแหมแขนยาวกว่าชาวบ้านเขาจนเปลี่ยนชื่อเรียกเลยนะครับกลายเป็นเจ้าลิงน้อยอะไรแบบนี้ไปแทนครับแล้วก็เป็นไปตามที่เราเห็นกันนะครับการมองขาดแบบนั้นก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นการมองที่ถูกต้องนะครับชนาธิปสงกระสินเองเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักให้กับพณิชยการราชดำเนินรวมไปถึงก้าวไปเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสร บี ซี เทโรศาสนะสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ Youth ครับแล้วก็ต่อยอดสู่ทีมชุดใหญ่ไล่ไปถึงความสำเร็จในระดับทีมชาติแล้วก็ออกนอกประเทศแล้วก็ยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้แหละครับนั่นคือชนาธิปสงกระสินนะครับว่าแต่เคล็ดลับที่อาจารย์แกมองว่ากว่าจะสร้างเด็กขึ้นมาได้สักคนหนึ่งคืออะไรเรื่องนี้เป็นคำตอบที่น่าสนใจเลยนะครับโดยอาจารย์พยงก็บอกว่าสาม สอง หนึ่งโดยอาจารย์พยงแกบอกเอาไว้ว่ากว่าที่จะสร้างเด็กขึ้นมาแล้วดีขึ้นเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ถ้าเกิดว่าจะนับว่าก้าวแรกคืออะไรโอเคการไปเห็นเด็กที่มีความสามารถว่ายากแล้วแต่การที่จะไปเจอสถาบันหรือว่าโรงเรียนที่พร้อมจะให้โอกาสมันคือเรื่องที่อาจจะยากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันต้องเหมือนต่างคนต่างเอามือมาตบใส่กันครับตบมือข้างเดียวยังไงก็ไม่ดังไปหาเด็กที่เก่งมาขนาดไหนถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนยังไงก็ไปไม่ได้นะครับเช่นกันนะครับตัวเด็กเองก็สำคัญมากๆเพราะต่อให้ทางโรงเรียนหรือว่าตัวโค้ชให้การสนับสนุนตั้งใจสอนขนาดไหนแต่ถ้านานวันไปตัวนักกีฬาเองไม่ทุ่มเทไม่พยายามไม่อยากประสบความสำเร็จความสำเร็จมันก็มาไม่ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกอย่างมันก็เหมือนกับวัฏจักรครับแม้ว่าวันนี้พณิชยการราชดำเนินอาจจะไม่ใช่หมุดหมายแรกๆของนักฟุตบอลไทยเหมือนในอดีตแล้วนะครับหากแต่ว่าเรามีเวลาและลองมองย้อนกลับไปกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมากับสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมการพัฒนาแข้งนักฟุตบอลจากสายอาชีวะทีมนี้ในเวทีลูกหนังขาสั้นก็ถือว่าพวกเขาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่พวกเขาสร้างสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์นะครับและถือว่าทีมทีมนี้เป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของประเทศ อย่างไม่มีข้อสงสัยเลยละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการดินแดนบอลไทยใน อี พี นี้กับผมตั้มพันศิษย์วิเชียคุปนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับเรื่องราวจะเป็นของใครเล่ากันแบบไหนรอติดตามครับ